สวัสดีครับเพื่อนๆมา เล่นไลน์กันต่อนะครับโหมด VS โหมดนะครับ ก็ ไอเทมให้หมดนะฮะแล้วก็เพื่อนสนิท เวล72เบอร์นาร์ออกไป เพื่อนออกไป ก็เพิ่มแร่ธาตุเรื่อยๆจุดๆๆเลเวล4เลเวล5นะครับ ตอนนี้คะแนน VS โหมดผมเนี่ย1275นะ ฝ่าย ตรงข้ามนี่เขา 1,520 นะจะสู้ได้ไหมแต่ตัวที่เขาออกมานี่ก็ไม่ค่อยได้ ดูดีขนาดนั้นนะฮะ <laughs> อ๋อแต่มีตัวพระเนี่ยหลวงพี่เนี่ย น่าจะ ดูดีสุด อ่ะสู้ดูครับ ไป เน้นปล่อย3ตัวแรกนะเพราะว่ามีพลังป้องกันสูงนะครับ แล้วก็ ค่อยปล่อย เราใช้พายุปึ้งให้มันชิด นะฮะแล้วเราก็ใช้น้ำแข็งเข้าไปเติมอีกเพื่อให้มันอยู่กับป้อมเลยนะฮะ แล้วเขาใช้ อมตะ <laughs> เราอยู่จ่อตรงป้อมเลยนะฮะ บี้เข้าไปบี้เข้าไปนะครับ โอ้เขาใช้น้ำแข็งนะครับ เราก็เลยใช้อมตะนะครับ สู้กัน ยิบตาเลยครับโอ้เขาใช้พายุแล้ว ยิงขีปนาวุธไปโอ้โห ดูซิว่าเราจะ ทะลวงไปอย่างรวดเร็วไหมก็ดูจะเร็วอยู่นะ <laughs> ทะลวงกันสนุกสนานทะลวงทะลวงทะลวงกันไป แล้วก็ปล่อยเรื่อยๆครับปล่อยเข้าไป ปล่อยตลอดนะ อันไหน ready ให้เรากดเรากดเลยนะตัวปล่อยตัว หน้าทางทะลวงไปเรื่อยๆทะลวงไปเรื่อยๆโอเคโอเคลุยมันลุยมัน จุ่ม ลุยลุยลุย ของเรานี่โอ้โหมาเป็นกองทัพเลยนะฮะ มีทั้งเบอร์นาทั้ง โซซอลแล้วก็ KSM แล้วก็บอส ระยะไกลนะครับยังยิงระยะไกลโอ้โหใกล้เลือดป้อมของเราหมดนะฮะชนะเรียบร้อย ได้ทิติ โอเคโอ้โหชนะติดต่อกัน19 ครั้งนะครับคะแนนเป็น 1,295 แล้วนะครับคะแนนได้มา 20 แต้มนะโอ้โหสูงอยู่ โอเคครับไปเจอกันครับ